สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน โชคลาภ แล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะนะแม่หมอได้พูดไม่ได้พูดถึงความรักในคลิปนี้นะคะ ขอให้ search ใน YouTube นะคะ จะเป็นอีกช่องหนึ่งนะ แม่หมอติ่งน้อย Love Only นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความรักของชาวธาตุไฟในทุกสถานะเลยนะ ลอง search ดูนะคะ จะมีทำเป็นแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เอาล่ะ การงานการเงินโชคลาภนะคะ แล้วก็สุขภาพของชาวธาตุไฟเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง เราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ เมษสิงห์แล้วก็ราศีธนูดูกันเป็นแนวทางค่ะ เอ่อ มาดูที่การงานกันก่อน การงานต้องบอกว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟนะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายเนาะ มีเรื่องต้องจัดการเยอะแยะมากมายนะคะ ปัญหาอุปสรรค หรือบางทีคุณอาจจะกำลังมีปัญหากับแบบ เออ พอเราทำธุรกิจก็ เอ๊ะ คู่แข่ง เอ่อ ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย คู่แข่งเยอะจังเลย ต้องเหนื่อย ต้องสู้ ต้องดิ้นรนนะคะ บางคนทำงานประจำนะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้าง มามีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น หรือบางทีคุณอาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อย หรือมันมีอุปสรรคนู่นนี่นั่นมาให้จัดการเยอะจังเลย แต่ถามว่าท้อไหมไม่ท้อนะ แต่บางทีเรามองไปอนาคตข้างหน้าเราก็รู้สึกว่าเออ ปัญหามันเยอะจังเลยนะคะ อุปสรรคยังมีอยู่เยอะนะ เราก็ต้องสู้จนสุดฝีมือเนาะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรสำหรับชาวธาตุไฟ ทีนี้มาดูว่ากรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อุ้ยคิงเหรียญขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ ต้องใช้คำว่ากรกฎาคมทุกอย่างจะดีขึ้นนะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ จะเริ่มให้ความช่วยเหลือมีคำแนะนำดีๆ แล้วก็ขอให้คุณมั่นอกมั่นใจว่าตัวคุณเองคุณมีศักยภาพในการที่จัดการทุกอย่างได้ดีจริงๆค่ะ มีสิบเหรียญมาอีกนะคะนะ เป็นความมั่นคงนะ มั่นคงของการงานและความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ความช่วยเหลือกับคนรอบข้าง หน้าไพ่ทั้งสามใบที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ล้วนแต่บ่งบอกถึงว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปได้ แล้วก็จัดการไปได้ด้วยความช่วยเหลือจากคนรอบข้างด้วย อุ๊ย คุณไม่โดดเดี่ยวนะ ชาวธาตุไฟ บางทีการที่เราสู้อยู่คนเดียวมันอาจจะทำให้เราเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า ความช่วยเหลืออาจจะมีอยู่กับคนรอบข้างนะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ที่เรารู้จัก หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือคนที่เรารู้จัก connection ต่างๆของเรานะ มีคนพร้อมจะให้ความช่วยเหลือ สิ่งที่คุณจะเจอในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ มันอาจจะเป็นสภาวะแบบเรื่อยๆเอื่อยๆบ้างนะ ไม่ต้องไปกังวลใจไป คือบางทีพอมันมันเอื่อยๆเกินไป มันจะทำให้คุณแบบหงุดหงิด <laughs> ความเป็นชาวธาตุไฟบางทีอารมณ์ร้อนเร็วนะ เพราะคุณคาดหวัง คุณกระตือรือร้น คุณใส่ลงไปเต็มที่ในเรื่องการงาน คุณสู้ไม่ถอยอยู่แล้วนะคะ นะ แต่ว่าอย่างหน้าไพ่เนี่ย มันมีเดวิลขึ้นมาด้วย แม่หมอมองว่าความทุ่มเทของคุณมันมาพร้อมกับความคาดหวัง คาดหวังว่าต้องสำเร็จ คาดหวังว่าต้องได้ คาดหวังว่าผลลัพธ์ต้องเป็นไปอย่างที่คุณคิดนะบางทีแต่ทีนี้มันจะมีความล่าช้านะคะ มันมันไม่จำเป็นจะต้องไปใจร้อนนะคะ ชาวธาตุไฟลดความคาดหวังลงใจเย็นๆนะแล้วก็อย่า อย่าเขาเรียกว่าอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานมากจนเกินไป คุณทุ่มเท คุณทุ่มเทจนไม่มีเวลาสำหรับตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ให้ใจเย็นๆนะคือทุกอย่าง ถ้าถามว่าสิ่งที่คุณคาดหวังจะสำเร็จไหมในเดือนกรกฎาคมแม่หมอมองว่าสำเร็จสำเร็จแน่นอนค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยความช่วยเหลือจากคนรอบข้างบ้างนะคำแนะนำหรือความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนนะทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไปเรื่อยๆเอื่อยๆแต่ว่าขอให้มั่นอกมั่นใจว่าความสำเร็จมาแน่นอนไม่ต้องไปหงุดหงิด ปัญหาเดียวของคุณคือบางทีคุณหงุดหงิดแล้วก็จะโมโหแล้วมันก็จะมีปัญหากับคนรอบข้างกับคนที่เราทำงานด้วยมันจะทำให้เราขาดความสุขในการทำงานความสำเร็จมันอาจจะมาช้าเพราะฉะนั้นอย่าไปหงุดหงิดกับมัน มันหมดความสุขเปล่าๆเราทำงานเราเหนื่อยเราก็ควรจะมีความสุข นะดื่มด่ำมีชีวิตส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะคะขอให้จัดระเบียบให้มันแบบเออสมดุลหน่อยนะเอาเป็นว่าชาวธาตุไฟนะคะ เอ่อกรกฎาคมไม่เหนื่อยเท่าตอนนี้นะคุณจะสบายใจขึ้นเพราะมันมีความช่วยเหลือเข้ามาไงนะคะแต่ว่าเราเองเราอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือด้วยเนาะอ่ะโอเคแม่หมอถือว่างานดีมากนะคะ คือถามว่าทำอะไรใหม่ๆได้ไหมได้แน่นอนค่ะยิ่งถ้าเป็นการทำเกี่ยวกับครอบครัวทำธุรกิจกับครอบครัวหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้นะคะยิ่งถือว่าแบบว่าเออดีมากๆคนที่ทำงานกลางคืนนะคะก็น่าจะดีขึ้นในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะคะคนที่ทำงานกลางคืนเนาะนะทำผับทำบาร์ร้านอาหารร้านเหล้าอะไรที่เปิดกลางคืนนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือคนทำงานประจำปลายเดือนกรกฎาน่าจะพอมีทางออกน่าจะพอมีทางไปน่าจะพอแบบประคับประคองหรืออาจจะได้เริ่มต้นได้เนาะอาจต้องไปลุ้นเดือนปลายเดือนกรกฎา ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินบ้างค่ะ การเงินนะตอนนี้ก็ไม่ไม่โอเคสักเท่าไหร่เนาะอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะรายจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารหรือรายจ่ายที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะจ่ายแต่มันก็ต้องจ่ายแล้วรายรับล่ะรายรับมันก็ดูเหมือนกับยังเป็นปัญหาอยู่นะคะอาจจะต้องรอหรือบางทีเราเองกำลังพยายามที่จะจัดการบริหารจัดการการเงินมีปัญหาบ้างอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าอุ้ยมีปัญหาใหญ่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเนาะนะตัวคุณเองคุณก็ยังมีศักยภาพอยู่เพียงแต่หลายอย่างในเรื่องเงินเงินทองทองคุณมันมันไม่ไหลไปดีไม่คล่องตัวมากเท่าที่เราคาดหวังแค่นั้นเองค่ะตอนนี้ มาดูว่าในเดือนกรกฎาคมนะคะ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไร ช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีปัญหาหน่อยนะคะ เออ มันจะมีปัญหาในช่วงครึ่งเดือนแรกหน่อย ปัญหาตรงไหน ปัญหาตรงที่ว่าไม่ใช่ไม่มีเงินใช้นะ มีนะคะ คุณ คุณ คุณสามารถที่จะหมุนเงินใช้ มี มีเงินใช้ได้ แต่ว่า มันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด เราก็จะเบื่อ เราก็จะหงุดหงิด ไอ้ที่แบบว่ารายจ่ายมันก็ มันเกินจากที่เราคิด รายรับก็น้อยกว่าที่คิด มันก็เลยทำให้เราเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยนะ มันอาจจะเป็นไปได้ด้วย ด้วยเรื่องของการงานด้วยนะคะ คือมันเหมือนกับ เออ พอเราทุ่มเทแล้วอย่างที่บอกว่าเราก็ค่อนข้างคาดหวัง แต่พอ พอผลลัพธ์ที่ได้ที่เป็นตัวเงินอ่ะ มัน มันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยช่วงครึ่งเดือนแรก <laughs> อย่างคนค้าขายยอดอาจจะไม่เป็นอย่างที่เท่าไหร่ แต่ว่ามัน มัน มันเดี๋ยวมันก็ดีนะคะ พอเข้ากลางเดือนกรกฎาคมปุ๊บจะเริ่มดีแล้วนะคะ เริ่มดีแล้ว เริ่มมีเงินเข้ามา เริ่มอาจจะมีความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวเข้ามา หรือบางทีมันมีความมั่นคงมันดีขึ้น ขอให้ขยันอดทนทำงานต่อไปนะ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่ดีอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องการเงินอะไรก็ตามแต่นะคะ ช่วงกลางเดือนกรกฎาคมมันจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกว่า อ่า เจอทางหนี เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยค่ะ เจอทางออกมีทางไปนะคะ เราจะรู้ว่า อ้า อ๋อ โอเค อันนี้ก็มาแล้ว อันนี้ก็มาแล้ว อ่ะ ถือว่าโอเค นะ ดูอยู่ที่สภาพจิตใจเราด้วย แต่ทีนี้ในเมื่อเราดูคลิปล่วงหน้า ก็อยากจะให้ช่วงครึ่งเดือนแรกในเรื่องการเงินของชาวธาตุไฟนะ เรามีความสุขมากขึ้น เราจะมีความสุขมากขึ้นได้อย่างไรนะคะ วางแผนการเงินดีๆ แล้วก็ลดความคาดหวังลง อย่าไปหงุดหงิดกับเรื่องต่างๆนะคะ เงินมันจะเข้ามาเท่าไหร่มันก็เท่านั้นแหละ เราก็มาบริหารจัดการเองนะ บริหารจัดการให้มันพอให้มันเพียงพอโดยที่เราไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะต้องอย่างโน้นมันจะต้องอย่างนี้นะ อย่าไปคิดมาก นะ ก็ปรับสภาพจิตใจของเราแล้วมันก็จะทำให้เรามีความสุขตลอดเดือนนะคะ ไม่ต้องมาแบบว่าโอ๊ยช่วงครึ่งเดือนแรกฉันจะรู้สึกไม่ดีเหรอเนี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราเราปรับได้นะคะ เราปรับได้ ทีนี้ในเรื่องของโชคลาภล่ะแน่นอนนะคะ เอ่อ เรื่องไพ่ของการแบบว่าเออโชคในการเสี่ยงโชคมันก็ไม่มีเนาะ <laughs> มันไม่เด่นไม่ใช่ไม่มีอ่ะมันไม่เด่นนะ เดี๋ยวจะเป็นการแบบว่าพูดทำร้ายจิตใจชาวธาตุไฟเกินไป มันไม่เด่นนะคะ มันโชคลาภมันมาจากความสำเร็จของงานนะคะ งานสำเร็จเงินมันก็มาตามความสำเร็จของงานนะคะ มาจากความขยันด้วย ขยันแล้วก็ถึงจะมีโชคมีลาภ ทีนี้ถ้าพูดในเรื่องการเสี่ยงโชค เพราะแน่นอนมีคนชอบเนาะ แม่หมอก็ชอบ เรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ เอ่อ ในเดือนกรกฎาคมนะ อาจจะไม่โดดเด่น แต่ว่าถ้าจะพูดแนะนำนะคะ จากหน้าไพ่เนาะ คนในครอบครัวให้โชคให้ลาภนะคะนะ คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารนะคะ คนในครอบครัวให้โชคในขณะเดียวกันนะ บางทีเลขนำโชคของเรานะคะก็จะมาจากที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านเรานะคะบ้านเลขที่นะบ้านเลขที่หรือบางทีก็อาจจะเป็น พวกวันที่อะไรต่างๆนานาที่สำคัญกับบ้านเราวันขึ้นบ้านใหม่ของเราวันที่เราย้ายเข้าไปอยู่หรืออะไรประมาณนี้เนาะนะในขณะเดียวกันนะคะที่จะช่วยเสริมดวงโชคลาภของคุณได้ก็ถ้าสะดวกนะคะก็ปล่อยนกเนาะนะคะถ้าสะดวกแต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ทำงานทำการของเราไปเอาเป็นว่าอย่าทำให้เราเดือดร้อนเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพสำหรับชาวธาตุไฟสุขภาพดีค่ะนะแข็งแรงก็ไม่มีอะไรต้องน่าห่วงนะแต่ทีเนี้ยก็จะมีแนะนำบ้างเล็กน้อยตรงที่ว่าถ้าเดือนกรกฎาคมนะมีอาการแบบเหมือนกับไม่สบายนะมีปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้หรือแม้กระทั่งไปแบบเออมีบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเป็นแผลเล็กๆน้อยๆอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะไม่สบายเรื่องอะไรให้รีบรักษา มันเหมือนกับว่าวันนี้ผมว่าวันนี้เรามีอาการปวดท้องเราก็อย่าปล่อยไว้นะคะต้องรีบหาสาเหตุแล้วก็หายามารับประทานนะคะถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกไม่ดีเลยมันกลัวมันจะบานปลายก็ไปพบหมอพบแพทย์นะคะรีบรักษาก่อนบานปลายนี่คือคำแนะนำในเดือนกรกฎาคมอย่าปล่อยว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายเองไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายพรุ่งนี้ค่อยว่ากันไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่สบายอะไรต้องรีบรักษาแล้วทุกอย่างมันจะดีแล้วก็จะหายโดยเร็วนะคะไม่บานปลาย นะก็ให้กำลังใจชาวธาตุไฟค่ะนะในเดือนกรกฎาคมงานเงินโชคลาภแล้วก็เรื่องของสุขภาพโอกาสหน้าเดือนหน้ามาเช็คดวงกันใหม่นะคะสำหรับชาวธาตุไฟวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ